对抗命运轨迹，我们选择逃避，无魂融合着渐行渐近的距离。嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离。不问回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起。没什么能够取代我们习惯一体，不抛弃，不放弃。生命中流淌着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一个刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这无言揉碎的别离，所有的哭泣，用心的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
การประลองวิญญาจารย์ชั้นสูงทั่วราชอาณาจักร ผู้ชนะเลิศการประลองก็คือ โรงเรียนสื่อไหลเค่อ
ดูท่าจะหลีกเลี่ยงหายนะแห่งสงครามเลือดไม่ได้แล้ว
จับเด็กผู้หญิงคนนั้นซะ
ช้าก่อน พระองค์มีสิทธิ์อะไรมาจับลูกศิษย์โรงเรียนข้า
เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไม ไม่ถามลูกศิษย์คนนั้นของเจ้าดูล่ะ หากข้าเดาไม่ผิด เจ้าคือปลาที่หลุดจากแหในตอนนั้นสินะ
พูดยังไงนะ
ข้าจะล้างแค้นให้ท่านแม่
ตอนที่107
อย่าเด็กโง่ ไม่มีแต่อะไรแล้ว เจ้าเป็นคนแล้วยังไงเป็นสัตว์วิญญาณแล้วยังไง ข้ารู้แค่ว่า เจ้าเป็นน้องสาวข้า และเป็นคนที่ข้ารัก
ความรักของพี่ซานกับเสียวอู่ เป็นมากกว่าคู่ชีวิตแล้วพี่
ถ้าคิดจะจับนางงั้นก็ ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ
เสี่ยวกัง โศกนาฏกรรมของเราครั้งเดียวก็พอแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเด็ดขาด
ท่านแม่
เออหลง ข้าอยู่ด้วยทั้งคน จะไม่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกแน่
เสี่ยวกัง เพื่อสัตว์วิญญาณสมควรตายนั่น เจ้าจะเป็นศัตรูกับข้าเลยใช่ไหม
เจ็ดประหลาดเป็นหนึ่งเป็นตายร่วมกัน
เป็นตายร่วมกัน
หลงหลง
พวกเราด้วย
สัญญาเป็นตายกันซะดิบดี วันนี้ก็จะสนองให้พวกเจ้าเอง
ผู้เฒ่าอย่างเราไม่ตายง่ายๆหรอกยังไม่ต้องให้เด็กอย่างพวกเจ้ามาปกป้องหรอกนะ เอาพวกเจ้ารอดกลับไปได้ ข้าได้เอาเงินทั้งหมดที่หาได้เก็บไว้ในห้องลับของห้องสมุดในห้องผอ.เอาให้เจ้าหูจีให้เขาดูแลโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราให้ดี
ลูกพี่ฟู่ เจ้า
ถึงท่านผอ.จะรักเงินแต่ความรักก็มาก่อน
วันนี้สื่อไหลเคอร์ทุกคน เป็นตายร่วมกัน
สุริยันจันทราโชติวงแหวนสุวรรณ
อย่าลืมว่าข้าก็เป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ปีศาจเฒ่า
สำนักวิญญาณยุทธเมื่อลงมือไม่มีใครยั้งได้แต่ว่าถ้าจะเอาชนะก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เป้าหมายของพวกเขาก็คือปีศาจน้อยกับเสียวอู่ แค่พาสองคนหนีไปคนอื่นก็จะปลอดภัย ขยับไม่ได้แล้ว
วงแหวนวิญญาณ100,000 ปี
นี่คืออานุภาพวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีอย่างนั้นเหรอ
นั่นมันวงแหวนวิญญาณของท่านแม่
สื่อไลเคอร์
ปีปีตง สื่อไลเคอร์ไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น
องค์สังฆราช
คนที่ขัดขวาง ฆ่าให้หมด จัดการซะ
หลัวซานเข้า
ไม่ประเมินตัวเอง
บ้าชะมัดโดนยับยั้งไปหมดเลย
ฝีมือพวกเจ้ามีแค่นี้เองเหรอ
สำนักวิญญาณยุทธข้าไม่กลัวคนชั่วอย่างพวกเจ้าหรอก เฮ้ย
เท่าอสรพิษตายซะเถอะ
เสี่ยวอู่รีบไปฮะ
หนีเหรอ จะหนีไปไหน
ทักษะวิญญาณที่6น้ำแมงมุมดูดเลือด
เดี๋ยวโอ้หนีไป ท่านแม่
หนีไป
ท่านแม่
หนีไป จะหนีงั้นเหรอ
ตำนานจอมยุทธพูดถังซาน
เสี่ยวอู
ท่านแม่ข้าขอโทษ
พกสิ่งนี้ไว้เอาตัวรอดให้ได้นะ วางใจเถอะไม่นานลูกเจ้าก็ได้ไปสมทบกับเจ้าแน่ข้าต้องถ่วงเวลาให้เสี่ยวอู่ให้ได้
อืม ยะ ยะ ยะอืม ยะ อะ ฮะ อืม ทักษะวิญญาณที่8ลำแสงหมื่นจัง ยะ
กายสวรรค์ไร้พ่าย
ฮะ กายสุวรรณ
คลื่นพลังแข็งแกร่งนัก
หรือว่า
พลีชีพต่อสู้ ในสภาพของกายสุวรรณไร้พ่าย พวกเจ้าหยุดยั้งข้าไม่ได้ และไม่มีวันได้กระดูกวิญญาณกับวงแหวนวิญญาณของข้าไปหรอก จะฆ่าตัวตายเหรอ ก็ดูว่าจะทำได้ไหม ทักษะวิญญาณที่6บาดแผลนิรันดร์ น่าเสียดาย ทักษะที่6ของข้าทะลุผ่านทุกการป้องกัน วิญญาณยุทธคู่เหรอ จบสิ้นแล้ว เสี่ยวอู่ลูกแม่ ลูกต้องมีชีวิต อยู่ต่อนะ ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว พี่ รับปากข้า พี่ต้องรอดนะ ข้าชื่อเสี่ยวอู่ อู่ที่แปลว่าเต้นรำข้าไม่เรียกเจ้าว่าพี่ชายได้ไหมเสี่ยวอู่ก็สาบานจะไม่แยกไปจากพี่ต่อให้ตายก็ไม่แยก
ไม
พี่
่
ต้องจำไว้ถ้าพี่ตาย ข้าก็จะตายไปกับพี่
ไม่
บ้าชะมัด
เสี่ยวอู่
ท่านแม่ ครั้งนี้ ให้ข้าปกป้องท่านนะ
ไม่เจ้ารีบไป พวกเจ้าแม่ลูกช่างโง่เหมือนกันซะจริง
เลิกคิดใช้วิธีนั้นเลย มารอสูรรีบหยุดนางซะ
ห้ามให้พวกเขาประสานกันเด็ดขาด
ห้ามให้พวกเขาประสานกันเด็ดขาด
อยากตายนักเหรอ
ถ้าหากวันหนึ่ง มีคนมากมายอยากฆ่าข้า แล้วคนพวกนั้นเจ้าก็สู้ไม่ได้ล่ะจะทำยังไง
งั้นก็ให้พวกนั้น ข้ามศพข้าไปก่อน
如果在噩梦中睁眼，直面这残忍的世界，风拨动了谁的心弦，留恋却来不及告别。如果结局今生惨烈，无惧在逆风中破茧，就算那羽翼被撕裂，重回到19层深渊。牵你手往前走，黑夜白昼不停留。
ฮะ
辗转时空会错上，会心痛，依然奋勇去战斗。才叫英雄，抬头，断一战不休，回首，你在我左右，击溃命运的诅咒，让故事不朽，武魂在放肆狂游，守护你一将独有，哪怕未来如洪流，也不曾退后。
นี่มัน
หนึ่งดอกเบญจมาศ
如果在噩梦中睁眼，直面这残忍的世界，风拨动了谁的心弦，
หนึ่งมารอสูร แค่พวกเจ้า กล้าทำร้ายลูกชายข้า
留恋却来不及告别。
ใส่หัวไป
หังเฮา
如果结局今生惨烈，无惧在逆风中破茧，就算那羽翼被撕裂，重回到19层深渊。牵你手往前走，黑夜白昼不停留，辗转时空会错上，
ฮะ
会心痛，依然奋勇去战斗。才叫英雄，抬头，乱一战不休，回首，
สำนักวิญญาณยุทธ
命运
ข้ากลับมาแล้ว
让故事不朽，武魂在放肆狂游，守护你一腔独有，哪怕未来如洪流，也不曾退后。当现实无路可逃，绝望将希望缠绕，也依旧无所谓的笑。左吹胡右手的草，双身的烈焰出鞘，绝处逢生剑招拆招。抬头乱一战不休，回首你在我左右，击退命运的诅咒，让故事不朽，不会再放肆空有，守护你一腔孤勇，哪怕未来如洪流，也不曾退后。当现实无路可逃，绝望着希望缠绕，也依旧无所谓的笑。左吹胡右手的草，双身的烈焰出鞘，绝处逢生剑招拆招，也不曾退后。
ตอนนึงมันสั้นนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบไป เปิดวีแชทแล้วสแกน QR code ที่นี่จะบอกพวกเจ้าเองนะ โดยเฉพาะวอลเปเปอร์ของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ ผลงานเพื่อนๆ แถมยังมีฉากเด็ดๆ รอเจ้ามาชมกัน
ว้าย อุ้ย ไฟโลกัน ไปไปละ
จูชิงอันนี้นี่จูชิง อย่าเข้าใจผิด ถ่ายโฆษณาน่ะ ถ่ายโฆษณา ฮะ จูชิง
กรงเล็บโลกันร้อยกรงเล็บโลกันโลกันสังหาร
ตัวอย่างตอนต่อไปนี่ที่สำนักวิญญาณยุติธรรมสักวันเขาจะเอาคืนให้หมด ถ้าวันนี้ถังเฮ่าปรากฏตัวไม่ทันเวลา พวกเราก็ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้
ให้พวกเขาไปซะ ไสหัวไปจากเมืองวิญญาณยุทธ
ข้าควรขังเจ้าเอาไว้ รอให้ถังซานต้องการเมื่อไหร่ ค่อยฆ่าเจ้าทิ้งซะ
เจ้าเป็นผู้ชายคนแรกที่หวีผมให้ข้า และเป็นคนเดียว ชั่วนิรันดร์